ที่นี่มาแล้ว
พูดถ่ายคลิปดู แล้วทำให้อันนี้เสียคลิปได้ไงอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย ทำได้ไงวะเก่งเนี่ย
อันนี้จดด้วยวิชา เห็นจดด้วยวิชาแล้วจะจดถ่าย แล้วจะจดต้นโบโอเช่นนี้จด ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยที่จะถ่าย
อ้าวแล้วก็อธิบายให้ฟังเหรอว่าเล่นไปไหน
อธิบายไปแล้วไปเลย
อ๋อที่เขาทำคลิปนี้เหรอ
อืม ใช่ โอ๊ยต่อ
โอ้ยเก่งเหรอวะ
อ่ะ
เราอัดคลิปได้ด้วย
อืมอืม
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
อืม อืมอ่ะ
ไม่เป็นไร ขึ้นมาได้เพื่อนอยู่นี่เลย
เพื่อนรอเหรอ
เพื่อนรออยู่นี่แหละ อืมค่อยเดินขึ้นมาดึงดึง มันคล่องยังวะ
ทำไมเพื่อนรออ่ะ
เฮ้ยมันคล่องจังวะแซงเพื่อนไหมเอา แซงเพื่อนเฉยเลย
เดี๋ยวพ่อน
อืมเอาเพื่อนตก
ไม่ได้หรอ มันยังไม่ขึ้นว่ะ
อะไร
หกสิบเก้าบาท
ไม่เพื่อนโดนเบียดตกไป
เดี๋ยว
ให้แกล้งเพื่อนว่ะเพื่อนบอกวายกำลังจะไปด้วยกันหน่อยเหอะ จะไปด้วยกันซะหน่อยเหอะโดนเบียดตกไปเลย เนี่ยก็ดึงดึงดึง ไปเดี๋ยวไป ไปต่อดิ
เดี๋ยวโดนพ่นตรงนี้ว่ะเพราะว่าพ่นโด
นี่เพื่อนบอกไม่เอาแล้วไม่ไม่ไปไกลแล้ว เล่นเบียดเพื่อนตกไปเลย
อันนี้
วิ่งวิ่งได้เลยเหรอ่ะไม่ต้องโดดแล้ววิ่งผ่านได้เลยเหรอ่ะ
ไม่ใส่ชุดใครอะชุดชาบูอะ
ใช่
ไม่ใส่ชุดชาบูอะลูก
วันนี้ใส่งานอะไรไม่รู้ นี่มันคล่องจังวะ
เดี๋ยว
นี่มันเก่งจังวะ
เดี๋ยวเราเพื่อนแต่
เล่นเหมือนมืออาชีพเลย
เดี๋ยวเพื่อนก่อน
ไม่ต้องรอหรอกไปเถอะไปรอข้างบนไงไปนำไปก่อนเลยนำทางมาก่อนเดี๋ยวเพื่อนไปไม่ถูก
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
โอ้โหคล่องจังวะ เล่นอย่างมืออาชีพอัดวิดีโอด้วย
ไป ไปกันมัน
อ๋อเมื่อกี้ตกตรงนี้ใช่ไหม
เพื่อน อืมตดเพราะว่าตดตัวนี้โอ้
โดดสิโดด
ยเพื่อนช่วยด้วย
โดดดิโดด
โอ้ย ตดไป
ไอ้กระต่ายชุดยังไม่ได้มาส่งวะ
ว้ายว้ายว้ายโอ้ย
ยัง ไปแล้วโอ้โหเก่งเลย
มันไม่มามาแล้วนานบอกส่งสำเร็จแล้วอ่ะ
ว้ายโอ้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 ย
ของเจนทีป่ะ
เออ
จะพ่อตาพ่อตามเหรอ
อ่า กระโดดซ้ายกระโดดขวาเฮ้ยเก่งเนาะ เจนทีส่วนมากมันชอบหลอก
เออบอกส่งสำเร็จแล้ว
อืม
ดาว
มันจะทำเครดิต
ดาวถูกดาว
เฮ้ยหูเก่งจังวะ อ้าวเพื่อนมาไหนเพื่อนมาแล้ว
อืม
เพื่อนตามแล้ว ไม่แค่สองคนเองอะเพื่อนหายไหนหมดอะ
ไม่รู้อะเขาอยู่ชั้นด้านกันหมด
เพิ่งดูไปข้างบนหมดแล้ว
เพื่อนมานี่เร็ว
เฮ้ยมันคล่องจังวะ นั่นไหนมันเก่งจังวะ งี้ไปเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้ว
ถ่ายคลิปอยู่ไม่เห็นเลยน้องจะมา
เจ้าเขียวอ่ะ
เอ้า
เออ
เพื่อน
อ่ะเพื่อนตามแล้วไปเดี๋ยว
What is
นำเลย
แวะ
แบตหมด